โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผมวันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมดีๆจะมาแนะนำนะครับ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าล็อกอินทุกวันลันล้าของฟรีนะครับ เอฟ ซี วิธีการนะครับไปที่หน้าแรกคลิกตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย กิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ เอฟ ซี เพียงแค่ล็อกอินก็รับไอเทมไปเลยกว่า สามพัน อาร์ พี นะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมเนี่ยลุงแนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครไม่อยากไม่อยากจะต้องเติมหรือว่าอะไรก็ตามนะครับลุงว่ากิจกรรมนี้คือคำตอบนะครับ วิธีการเลยแค่ที่ทุกคนนะครับมาล็อกอินทุกวันเป็นจำนวน สิบสี่ วันติดต่อกันนะครับ ซึ่งวันนี้เริ่มวันแรกนะครับ เอฟ ซี นี่เราลองมาดูข้อมูลกิจกรรมก่อนเห็นไหมช่วงเวลาอีเวนต์ เก้าถึงยี่สิบห้า นะครับผมและช่วงเก็บวันล็อกอินก็คือวันที่ เก้า ก็คือวันนี้ถึง ยี่สิบสอง สิงหานะครับผมหลักการง่ายๆ มาล็อกอินแล้วก็มาเช็คตรงนี้นะ เนี่ยล็อกอินเสร็จแล้วก็มากดรับตรงนี้นะครับ เอฟ ซี แค่นี้เอง ซึ่งวันแรกเราได้อะไร เราได้นี่น่าจะเป็นแต้ม เอ็กซ์ พี นะ วันที่สองเราได้ นี่จะน่าจะเป็น Orange Essence นะครับ สามร้อย วันที่สามเราได้ชิ้นส่วนกุญแจ วันที่สี่เราน่าจะได้สุ่ม skin นะครับเนี่ยวันที่ห้าน่าจะเป็นสุ่มอีโม วันที่หกเราได้กุญแจหนึ่งดอกนะครับ ส่วนวันที่เจ็ดนี่น่าจะได้ไอคอนนะ วันที่แปดเราจะได้ออฟมาหนึ่งลูก วันที่เก้าเราน่าจะได้ Masterwork Chest นะครับ แล้วก็วันที่สิบก็น่าจะเป็นไอคอน วันที่สิบเอ็ดเราได้โทเค็นมาหกสิบโทเค็นนะครับ วันที่สิบสองเราได้กุญแจ วันที่สิบสามเราได้กล่องทองนะครับ Masterwork Chest วันสุดท้ายเราได้แบกนะครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ เอฟ ซี แค่เรามาล็อกอินเฉยๆ ส่วนภารกิจพิเศษเนี่ยลุงไม่รู้นะเป็นไร คือลุงคิดว่าถ้าเรากดรับภารกิจพิเศษน่าจะออกมานะครับ เอฟ ซี ลองดูกันนะ กดรับเลยเห็นไหมวันแรกยินดีด้วย คุณได้สาม เอ็กซ์ พี Boost พอเรากดรับแล้วเนี่ยไอภารกิจมันจะโผล่มา ซึ่งภารกิจที่หนึ่งคืออะไรอ่ะ ภารกิจหนึ่งคือถ้าเราอยากได้ Orange Essence เราสามารถใช้ B ห้าร้อย B นะครับ ในการแลกโอเคลุงเอา เราใช้ ห้าร้อย B สำหรับแลก สามสิบแปด Orange Essence แล้ว Orange Essence เราเอาไปทำอะไรนะครับ เอฟ ซี Orange Essence เนี่ยเราสามารถเอาไปรวมเป็นชิ้นส่วน skin ได้นะครับ หมายถึงว่าสมมุติเราเปิดกล่องขึ้นมาหรือเปิดออฟขึ้นมา เราจะได้เศษส่วน skin หนึ่งชิ้น ถ้าคุณจะทำชิ้นส่วน skin ให้เป็นถาวรอ่ะ คุณจะต้องใช้ Orange Essence เท่าไหร่ นี่แหละครับ ก็คือเราสามารถเอา Orange Essence ตรงนั้นน่ะไปใช้ได้ นี่เลย Orange Essence ก็คือตัวนี้นะครับผม หรือว่าเราจะเอาไปอัปเกรดวอร์ดก็ได้ อันนี้ใช้ สามร้อยสี่สิบ Orange Essence โอเค งั้นลุงจะพิชิตภารกิจหนึ่งไป เรียบร้อยแล้วครับ โอเค และนี่คือปฐมบทของล็อกอินทุกวันลันล้าของฟรีนะครับ โอเคนะครับ ยังไงลุงไปก่อนนะครับ ขอสั้นๆ ง่ายๆ แค่อยากจะมาบอก เอฟ ซี ทุกคนให้รับรู้ว่าณตอนเนี้ยมันมีกิจกรรมฟรีที่เราควรจะล็อกอินเข้าไปรับนะครับ ล็อกอินอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ สมมุติว่าวันนี้เรามีงานเราแค่มาล็อกอิน จบพรุ่งนี้มาล็อกอินแค่ล็อกอินเก็บประวัติเฉยๆนะครับผม โอเคนะครับ งั้นไปก่อนนะครับ เอฟ ซี บ๊ายบายครับผม
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้